สวัสดี วันนี้เราอยู่ที่มาริโอ้มอเตอร์รถสวยลำดับที่1วันนี้ลูกค้าเยอะมากๆ และนี่สาวๆ พี่เปาพี่เบลกำลังส่งมอบรถ Toyota Hilux Revo กันอยู่ และนี่คือ Hilux Revo อีกหนึ่งคัน และนี่ครับคือห้องรับรอง ลูกค้าที่เข้ามาในร้านมาริโอ้มอเตอร์เป็นไงครับนั่งสบายกันเลย และอีกหนึ่งคน คนนี้หน้าตาคุ้นๆ เอ๊ะช่างปอนนี่นะ โอเค ไปกันต่อ และนี่คือภาพบรรยากาศหน้าร้านตอนลูกค้ากำลังจะกลับนะครับ อบอุ่นมากๆเลย และที่สำคัญนี่พี่คุณอำนาจนะครับ แฟนตัวยงของเรานั่นเอง สนใจติดต่อได้ที่ร้านรถยนต์มือสองมาริโอ้มอเตอร์รถสวยลำดับที่1ครับ